แล้วสินค้า 18 หมวด 18 รายการ ลงพื้นที่ไปดูมันค้านสายตานะครับ
ไม่เชื่อกับหูต้องเห็นกับตาค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปสำรวจที่ตลาดต่างๆไปสำรวจราคาสินค้าพบว่าหลายรายการปรับราคาเพิ่มขึ้นบางอย่างปรับราคาขึ้นมาหลายครั้งเพราะว่าต้นทุนเพิ่มสูงขึ้นนะคะอย่างวัตถุดิบน้ำมันปาล์มหรือว่าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปราคาสูงขึ้นซึ่งล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบกับผู้มีรายได้น้อยค่ะ สินค้าหลายรายการเช่นน้ำมันปาล์มตอนนี้ปรับเพิ่มขึ้นจากขวดละอย่างวุ้นเส้นเต้าหู้ไข่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปก็ปรับขึ้นเหมือนกันทำให้จำเป็นต้องปรับราคาขายปลีกตามไปด้วยค่ะ
ปรับทุกตัว อย่างบะหมี่นี่ก็ปรับขึ้นหมดแล้ว ขึ้นหมดแล้วตั้งแต่เดือนที่แล้ว แล้วก็เต้าหู้ลมเต้าหู้หลอดที่ขึ้นมาเนี่ยเมื่อวันที่1เนี่ยก็ขึ้นมาแพ็คหนึ่งขึ้นมา3 บาท คือต้นทุนเราขึ้นทุกอย่าง
แม่ค้าร้านนี้ก็ให้ความเห็นตรงกันครับว่าสินค้าเกือบครึ่งหนึ่งของร้านเนี่ยปรับราคาขึ้นหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันปาล์มซอสปรุงรสซอสมะเขือเทศปลากระป๋องนมข้นขึ้นไป 2-3 บาทนะครับทำให้ร้านเนี่ยต้องบวกราคาเพิ่ม
ขึ้นแทบทุกอย่างค่ะ น้ำมันแป้งอะไรอย่างนี้ก็ขึ้นทุกอย่างเลย ขายต้นทุนสูงกำไรเราก็น้อยลง กำไรเท่าเดิมต้นทุนสูงขึ้น
นักข่าวไปสำรวจเนี่ยนะคะบอกว่าถ้าถามว่าอะไรไม่ขึ้นบ้างนี่จะง่ายกว่าค่ะสินค้าที่ไม่น่าจะขึ้นอย่างเกลือก็พบว่าราคาปรับขึ้นเหมือนกันเดิมห่อละ7 บาทเพิ่มขึ้นมาเป็นห่อละ10 บาทพวกยี่ปั๊วอ้างว่าเพิ่มขึ้นมาเพราะว่าค่าขนส่งไปถามผู้บริโภคบ้างคนนี้บอกว่าราคาสินค้าแพงขึ้นเกือบทุกอย่างกระทบกับค่าครองชีพมากในช่วงเวลาที่รายได้ไม่ได้เพิ่มขึ้นก็ต้องประหยัดในการซื้ออาหารและต้องการให้รัฐเข้ามาดูแลเรื่องราคาสินค้าราคาอยากให้ลดลงมากว่านี้ค่ะ
สินค้าก็ขึ้นแล้วเงินก็น้อยลงเนี้ยแล้วเวลาใช้จ่ายเนี้ยเราต้องประหยัดไม่ประหยัดเราก็ตาย เพราะรายได้เราน้อยอ่ะ มันไม่พอเลย หมูเป็นร้อยอ่ะ ใช่ ถ้า300ขึ้นไปอ่ะไม่มีตลาดมาตลาดอ่ะเพราะหมูก็แพงหมูนะสามชั้นก็200กว่าแล้ว เราก็กินก็ไม่ซื้อ หน่อยๆอ่ะซื้อมากไม่ได้
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ยืนยันคำเดิมนะครับว่าพยายามกำกับราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน 18 หมวดไม่ให้เกิดการเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคแล้วก็ไม่ให้เกิดการ ค้ากำไรเกินควรหรือว่าการกักตุนสินค้ากรณีที่ต้นทุนผู้ประกอบการสูงขึ้นจะพิจารณาตามต้นทุนที่แท้จริงพร้อมกับขอร้องผู้ประกอบการเสียสละกำไรเพื่อประคองราคาสินค้าครับ
แต่ถ้าเขาขอร้องคุณว่า
ทำให้เกิดสรรพ
เอาเงินเดือนคุณมาไอ้นี่
นะครับการที่จำเป็นต้องปรับขึ้นราคาสินค้าในหมวดใดรายการใดก็ให้พิจารณาเป็น
คุณทำได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ โอ้โหตัวกู
กรณีไปตามต้นทุนที่แท้จริง แล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เคยได้พูดกันแล้วก็คือผลกำไรในผู้ประกอบการก็อาจจะต้องเสียสละบ้าง แต่ว่ายังเดินธุรกิจได้
นายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมอธิบดีกรมการค้าภายในระบุว่าจนถึงขณะนี้กรมการค้าภายในก็ยังไม่อนุมัติให้ผู้ประกอบการรายใดขึ้นราคาสินค้านะคะแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีทางผู้ผลิตหลายรายมาขอยื่นปรับราคาโดยขอให้ตรึงราคาสินค้าไปก่อนค่ะรวมถึงบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปด้วย
ค้าบางอย่างปรับตัวแพงขึ้นก่อนหน้านี้แล้วนะครับก่อนที่ราคาน้ำมันดีเซลจะขยับขึ้นทีนี้พอน้ำมันดีเซลขยับขึ้นมันก็จะเป็นห่วงโซ่กระทบไปอีกน้ำมันขึ้นค่าขนส่งขึ้นก็จะทำให้สินค้าแพงขึ้นไปอีกนะครับคุณผู้ชม
ในภาคของการบริการการขนส่งไม่ว่าจะเป็นขนส่งสินค้ารวมทั้งขนส่งคนโดยสารด้วยนะคะที่มีโอกาสจะปรับขึ้นซึ่งก็หมายความว่าคราวนี้เราก็ต้องมาควักเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นอีกหลายรายการเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ วันเป็นไปตามที่ประกาศเอาไว้นะคะวันใดเริ่มขึ้นดีเซล30 บาทวันนั้นผู้ประกอบการขนส่งโดยเฉพาะกลุ่มรถบรรทุกสมาชิกสหพันธ์การขนส่งทางบกแห่งประเทศไทยเขาบอกว่าจะปรับขึ้นค่าขนส่งทันทีเพราะฉะนั้นขณะนี้สมาชิก 80-90% ของกลุ่มนี้เขาก็ขึ้นอัตราค่าขนส่งสินค้า